เรื่องตุ๊กตากระดูก กลางดึกของคืนหนึ่งฝนตกกระหน่ำราวกับจะถล่มหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านฉัน ขวัญกำลังนั่งอยู่ในห้องนอนอ่านหนังสือฆาตกรรมสยองขวัญที่ซื้อมาจากร้านหนังสือมือสอง เสียงฝนตกกระทบกระจกหน้าต่างดังเปาะแปะ ไม่ขาดสายฉันกำลังจะปิดไฟนอนอยู่แล้ว แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นสิ่งแปลกประหลาดที่อยู่ตรงมุมห้อง มันเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตุ๊กตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ฉันขมวดคิ้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันจำได้ดีว่าห้องนี้ไม่มีของเล่นอะไร เลยตั้งแต่ฉันย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ตุ๊กตาตัวนั้นเป็นตุ๊กตากระดูกมนุษย์ตัวเล็กๆ มีรอยแตกร้าวตามโครงกระดูกแขนขาบิดเบี้ยวเหมือนถูกบิดงออย่างแรง ฉันจ้องมองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคิดว่าอาจจะเป็นของพี่ชายที่แกล้งเอามาวางไว้ให้ฉันตกใจเล่นแล้วฉันก็นอนต่อ แต่คืนนั้น ฉันนอนไม่หลับเลย เช้าวันต่อมาฉันหยิบตุ๊กตากระดูกขึ้นมาดูใกล้ๆ เนื้อมันเย็นเฉียบ และที่สำคัญคือ มันเหมือนกระดูกของจริงจนน่าขนลุก ฉันพยายามถามแม่กับพี่ชายว่าใครเป็นคนเอาตุ๊กตาตัวนี้มาวางไว้ในห้องของฉัน แต่ทั้งสองคนต่างปฏิเสธ แม่บอกว่าไม่เคยเห็นของเล่นแบบนี้มาก่อนในบ้านส่วนพี่ชายก็ยืนยันว่า เขาไม่เคยเข้าไปในห้องของฉันเลย ถ้าไม่ใช่ของพี่ก็ทิ้งไปเถอะดูน่ากลัวจะตาย พี่ชายบอก ฉันพยักหน้าหยิบตุ๊กตากระดูกออกไปทิ้งในถังขยะหลังบ้าน จบเรื่อง ใช่ไหม ฉันคิดอย่างนั้น แต่ฉันคิดผิด คืนนั้นฉันนอนหลับไปได้ไม่นานก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงนั่นเหมือน กระดูกกระทบกันกรอบแกรบ ฉันลุกขึ้นนั่งหัวใจเต้นแรงมองไปรอบๆ ห้องแต่ไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันพยายามปลอบตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงลมพัดโดนกิ่งไม้ แต่แล้ว ก็ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ฉันกลั้นหายใจแล้ว เดินไปเปิดประตู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ฉันเห็นกลับทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ตุ๊กตากระดูกที่ฉันทิ้งไปแล้ว กลับมานั่งอยู่หน้าห้องของฉัน ฉันรีบถอยหลังเข้าไปในห้องปิดประตูดังปัง มือสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่อยู่ มันกลับมาได้ยังไง ฉันรีบเอาผ้าห่มคลุมตัวนอนตัวแข็งทื่อจนกระทั่งเช้า เมื่อฉันตื่นขึ้นมาและเปิดประตูออกไป ตุ๊กตาตัวนั้นหายไปแล้ว ฉันพยายามลืมเรื่องเมื่อคืนแล้วใช้ชีวิตตามปกติ แต่ทุกๆคืน ฉันเริ่มฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นเด็กตัวเล็กๆ ผมยาวปิดหน้าสวมชุดสีขาวเปรอะเปื้อนโคลนเธอยืนอยู่ที่ปลายเตียงของฉันทุกคืนในฝันฉันไม่สามารถขยับตัวได้เลย เธอแค่ยืนมอง แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าเธอเต็มๆฉันจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อน แต่ในคืนที่5ฉันไม่ตื่น เธอพูดกับฉันด้วยเสียงแหบแห้ง อย่าทิ้งฉันอีกเลยนะ ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวสุดขีด ข้างเตียงของฉัน ตุ๊กตากระดูกนอนอยู่ข้างฉัน ฉันตัดสินใจจะกำจัดมันให้สิ้นซาก ครั้งนี้ฉันนำมันไปเผาที่ลานหลังบ้านฉันจุดไฟเผามันทั้งตัว แต่แทนที่มันจะไม่ไปเหมือนของเล่นทั่วไปกลับมีเสียงเหมือนเสียงกรีดร้องแผ่วเบาออกมาจากเปลวไฟ ฉันขนลุกไปทั้งตัวรีบถอยหลังออกมา เมื่อไฟมอดลงฉันรีบโกยขี้เถ้าไปทิ้งน้ำ ฉันภาวนาว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะจบลงเสียที หลายวันผ่านไปทุกอย่างดู เหมือนจะกลับมาเป็นปกติ ไม่มีเสียงแปลกๆ ไม่มีฝันร้าย ไม่มีตุ๊กตากระดูก จนกระทั่งวันหนึ่งฉันเดินผ่านตลาดเก่าแห่งหนึ่งแล้ว สายตาก็เหลือบไปเห็นร้านขายของเก่า มีตุ๊กตาหลายตัววางขายอยู่หน้าร้าน แต่ที่ทำให้ฉันหน้าซีดเผือดคือ มีตุ๊กตากระดูกเหมือนตัวที่ฉันเผาทิ้ง ว่างอยู่ตรงนั้น ฉันขยับถอยหลังเตรียมจะเดินหนี แต่เจ้าของร้านกลับเรียกฉันไว้ หนูสนใจตัวนี้เหรอ ฉันส่ายหน้าทันที ไม่ค่ะฉันเคยเห็นมันมาก่อน เจ้าของร้านยิ้มบางๆ หนูรู้ไหมตุ๊กตาตัวนี้พิเศษมาก พิเศษยังไงคะ ฉันถามโดยไม่อยากรู้คำตอบเท่าไหร่ ก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ตุ๊กตาไง ฉันขนลุกไปทั้งตัวมองไปที่ตุ๊กตากระดูกอย่างหวาดระแวง เจ้าของร้านยื่นหน้าเข้ามากระซิบเบาๆ มันทำมาจากกระดูกเด็กที่ตายทั้งกลม ฉันเบิกตากว้างหันหลังแล้ว รีบวิ่งออกจากตลาดทันที คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย ทุกครั้งที่ฉันหลับตาฉันเห็นภาพเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ปลายเตียง ฉันได้ยินเสียงกระดูกกระทบกันกรอบแกรบ กรอบแกรบ ฉันแน่ใจว่า ฉันกำจัดมันไปแล้ว แต่ทำไม ฉันถึงได้ยินเสียงมันอีก ฉันค่อยๆลืมตาขึ้นมา และเห็นว่าตุ๊กตากระดูกกลับมาอยู่ข้างฉันอีกครั้ง อย่าทิ้งฉันอีกเลยนะ